ฮัลโหล <coughs> lifestyle by somsa แชร์เดียบันเจิดเกิดขึ้นทุกวันสร้างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ อันนี้ใส่เป็นแฟชั่นเด้อค่ะ แต่ว่าสิเฮ็ดคลิปจบบ่อีกเรื่องหนึ่งที่ใส่นี่ <laughs> บ่เห็นได้ค่ะ อ่า เห็นคลิปคลิปหนึ่งอันเพิ่นคอมเมนต์มาว่าใส่แว่นแล้วเป็นอันอันเป็นตาฮักก็เลยใส่เบิ่งเพราะว่าแว่นแว่นอันแบบว่าซื้อมาติดไว้อะค่ะ เพื่อได้แหย่รูเข็มอันใดที่มันที่มันอยู่ที่มืดหรือที่เฮามองบ่เห็นนะคะแต่ถ้าเย็บผ้าธรรมดาก็ยังบ่ทันได้ใส่ดอกค่ะ แต่แบบเห็นคอมเมนต์หนึ่งอันอยู่ในคลิปที่มีใส่แว่นเพิ่นบอกว่าใส่แว่นเป็นตาฮักเพิ่นว่าแล้วบัดนี้ยายซาสิใส่แว่นในคลิปนี้เด้อค่ะ มาค่ะไลฟ์สไตล์สิมาเข้าอันอกสามชุดนี้เด้อค่ะ เนี่ย ประมาณว่าบ่เข้าลูกสะโพกได้แล้วก็อกบานค่ะ อกบานออก อกบานออกเรามาแก้ไขยังไงมาค่ะ ดี ไอ วาย ให้นะคะ lifestyle by somsa แชร์เดียวมันเจิดเกิดขึ้นทุกวันสร้างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ มาบึ๊บอันนี้อันนี้ไซส์เดียวกันนะคะ แต่เพียงแต่เฉดสีไม่เหมือนกันเฉยมาค่ะเข้าข้างละนิ้วนะคะ ที่เราจับดูกับลูกค้านะคะ ข้างละนิ้วข้างละนิ้วนะคะ เสื้อไม่เกาะอกโอ้ย เดี๋ยวนะคะ เสื้อไม่เกาะอกนะคะ สามตัวใช้เวลากี่นาทีนะคะ โอ้ยพอใส่แว่นแล้ว ดู ข้างละนิ้วนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ให้ทำแบบนี้นะคะ ข้างละนิ้ว ไล่ลงมาจนถึงหน้าอกนะคะ ให้ถึงช่องเอ่อหน้าท้อง อันนี้คือการเข้ารูปนะคะ เข้ารูปผ้าสไตล์นี้นะคะ ลักษณะไม่เกาะอกอะค่ะ ไม่เกาะอกแล้วไม่เข้ารูปค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม ใช้แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ต้องตัดผ้านะคะ เนี่ยค่ะ ทำอย่างนี้ไไปนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือ ไล่เกล็ดมาถึง หน้าท้องด้วยนะคะ อันนี้คือหุ่น ต้องดูที่หุ่นลูกค้านะคะ อันนี้ด้วยค่ะ สไตล์เดียวกันค่ะ อกไม่เข้า เอวไม่จ้ำค่ะ อกไม่เข้าเอวไม่จ้ำนะคะ เหมือนกันค่ะ ตรงใกล้ๆสายนี้นะคะ ข้างละนิ้วที่เราจับตอน นางแบบเราลองหุ่นอ่ะ เราก็จับดูที่ด้านหลังว่ากระชับกี่นิ้ว ข้างละกี่นิ้ว หน้าอกเขาได้อะไรเงี้ย อันนี้ผม